คุกเข่า
บอกให้มึงลงมา
บอกให้คุกเข่าเฮ้ยฟังภาษาคนรู้เรื่องปะเนี่ย
ครับ
ห่อเปมันมาป่ะห่อเปมันป่ะกูมีเป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เฮียมึงช้ามึงไม่ปล้นอ่ะมันต่อเนื่องไอ้โบ้ก็ได้
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
มันต่อเนื่องไอ้เฮีย หมอแม่ง
หมอแม่งจะแทงกูไอ้เหี้ย
มึงก็โง่เนาะไอ้เฮียถ้ามันจะแทงมึงก็ขึ้นรถดีไปวิ่งวนอ่ะ
มันไปขอให้หมอช่วย
นี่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 ไอ้ซันตี้ไอ้ซันตี้
เฮ้ยจอดิมึงอะ
ลงมาดิ
ลงคุกเข่า คุกเข่า
บอกให้มึงลงมา
บอกให้คุกเข่าเฮ้ยฟังภาษาคนรู้เรื่องปะเนี่ย
ครับ
ปล่อยไม้ดีกว่าปล่อยไม้ปล่อยไม้ปล่อยไม้มึงถอยไปมึงถอยไปมึงถอยไป
คุกเข่าดิ
ไม่ให้มันคุกเข่าก่อนให้มันคุกเข่าก่อน
ครับ
ขัดขืนค่อยแทง คุกเข่าสวย ค่อยรู้ดีหน่อย
มึงก็ฉลาด
เฮ้ยมึงปล่อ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 ยไอ้ดำปืน
เฮ้ยบัตรผู้เล่นใหม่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 
โอ้ย
บัตรผู้เล่นใหม่
เล่นใหม่เนาะ
บัตรผู้เล่นใหม่
เจอกันไว้หนุ่ม
มึงฟังนะไอ้สมนึกมึงปล่อยให้ดำปืนจกนะเว้ยมันถือไม้อะมึงเข้าใจเปล่า
ไอ้คิดมึงไม่ต้องไปจบกับมันดิโง่
เฮ้ยมึงเรียกมาไอ้สมนึกเว้ย
มึงเชี่ยอะไร
มึงจะไปเรียกชื่อจริงทำเหี้ยอะไรอะ เดี๋ยวปล่อยให้ดำปืนไปจกเลย
ดำปืนเชี่ยอะไร
แวะเข้าระเบียงไปทำกล่องซ่อมเพราะเรามี quest ซ่อม ขอประชุมกันชอบไม่มานะมึงไม่เสือกเลยครับ
เฮ้ยจอดิมึงอะ
ลงมาดิ
ลงคุกเข่า คุกเข่า
บอกให้มึงลงมา
บอกให้คุกเข่าเฮ้ยฟังภาษาคนรู้เรื่องปะเนี่ย
ครับครับ
ปล่อยไม้ปล่อยไม้ปล่อยไม้
คุกเข่าคุกเข่า
ไปมึงถอยไปมึงถอยไป
คุกเข่าดิ
ไม่ให้มันคุกเข่าก่อนให้มันคุกเข่าก่อน
ครับ
ขัดขืนค่อยแทง
ใจเย็นๆครับพี่ใจเย็นครับ
คุกเข่าสวย ค่อยรู้ดีหน่อย
มึงก็ฉลาด
เฮ้ยมึงปล่อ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 ยไอ้ดำปืน
เฮ้ยบัตรผู้เล่นใหม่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 
โอ้ย
บัตรผู้เล่นใหม่
เล่นใหม่เนาะ
บัตรผู้เล่นใหม่
เจอกันไว้หนุ่ม
ไอ้ควาย ไอ้โง่ กูเล่นมานานกูคงจะเอา60 โลมาฟาร์มหรอกไอ้ชิบหาย